ที่ผ่านมาเนี่ยได้ส่งมอบตู้ตรวจโควิดให้กับโรงพยาบาลไปแล้วกว่า500ตู้ด้วยกันเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลใดที่สนใจติดต่อไปเราขึ้นให้ดูหน้าจอเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงเจลแอลกอฮอล์ที่วันนี้ในวิกฤตเราต้องพกและเราต้องใช้ทันทีที่เราไปสัมผัสอะไรเนี่ยน้องไบรท์ฮะ
กฟผ.เขาก็ผลิตแจกจ่ายประชาชนค่ะแล้วเขาก็ยังจัดสรรงบประมาณสนับสนุนเครื่องมือแพทย์และสิ่งของต่างๆอีกด้วยนะคะรวม200ล้านบาท
ต้องจ้างงานด้วยใช่ไหมน้องไบรท์
ใช่คือกฟผ.เขาบอกว่าเขาจ้างงานระยะสั้นนะคะคือจะได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นการจ้างงานระยะสั้นในชุมชน1,000 อัตราสนับสนุนการใช้จ่ายด้านการท่องเที่ยวและสินค้าชุมชนร่วมกับททท.อีก50ล้านบาท
และในระหว่างนี้เป็นเวลาที่เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันฝ่ามหันตภัยกฟผ.เขาก็มุ่งมั่นกับการที่จะพัฒนาเรื่องพลังงานสะอาดอย่างยั่งยืน ผมนึกภาพออกแล้วก็เคยเห็นภาพโซล่าลอยน้ำแบบไฮบริด
ค่ะ
ก็คือน้ำกับโซลาร์เซลล์ ที่เป็นแผงขนาดใหญ่ที่สุดในโลกกระมังเนี่ยน้องไบรท์
ใช่อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่เขื่อนสิรินธรอุบลราชธานีค่ะใหญ่ที่สุดในโลกและนี่เป็นการลงทุนใหญ่ในประเทศนะคะก็ทำให้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นแล้วก็ส่งเสริมผู้ผลิตชิ้นส่วนโรงไฟฟ้าในประเทศไทยแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดด้วย
รอให้โควิดผ่านไปเราเจอกัน
ต้องไปดู
ต้องไปดู
ค่ะ
มันน่าตื่นตาตะการใจมากอันนี้ผมแจ้งเป็นกรณี น่าสนใจ
โซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริด
แล้วก็มาว่ากันต่อไปเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
พูดถึงน้ำจิตน้ำใจก็ขออนุญาตเถอะมีเรื่องน้ำจิตน้ำใจที่